ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเซิร์ฟนะครับมินิเกม ที่ชื่อว่า อะไรวะ ชื่อว่าไม่รู้นะครับ ผม แป๊บนึงนะครับ เอาครับกลับมาแล้วครับ นี่ครับ นี่นี่นี่ p e m c c i n นะครับ นี่แล้วก็ อันอันนี้นะครับ หนึ่งหนึ่งหกสี่แปดนะครับจดไว้เลยนะครับถ้าใครไม่ทันก็รีกลับไปดูนะครับ อ่า อืมแล้วก็อันนี้เขียนอะไรก็ได้เนมใช่ ครับผมจะพาไปรีวิว
ต้มจุเขาจะ
ไม่มีคนมาเล่นเซิร์ฟนี้เลยสักคนเดียว ผมก็มาเล่น ก็มีคนมาเล่นนิดนึง แป๊บนึงนะครับ ผมกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับอ่าผมใส่รหัสผ่านไปเรียบร้อยนี่คือ ร้านขายของนะครับนี่ เป็นร้านขายของที่เยี่ยมมากนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับอืมตอนนี้ผมมีเงินอยู่หนึ่งพันเก้าร้อยบาท อ่า ผมจะพาไป อ่าตอนอ่ะอันนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาเล่นกี่คนมีผมคนเดียวนะ ไม่มีใครมาเล่น ช่วยมาเล่นกันหน่อยนะครับผมไม่ใช่แอดผมมารีวิวให้คนอื่นนะครับ หาอันนี้หาของอันนี้ พี วี พี อันนี้คือหนึ่งต่อหนึ่งกันนะครับอันนี้คืออะไรวะ เออเชียไม่เคยเข้าไปเลยนะผมขอเข้าไปก่อนนะครับ อ่ะแหลกๆกันอ้าว อันนี้คืออะไรเนี่ย อืมเดี๋ยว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 ใครมาทำเนี่ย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  จะแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติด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  อ้าช่วยด้วยแค่นี้แหละครับแป๊บนึงนะคงจะไป ไปรีวิว อีกนะครับ กับสเปาแบบ อันนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยว รวยในเซิร์ฟเหรอ อ๋อมีแต่คนรวยๆนะครับผมไม่รวยเลยสักคน อ๋อ อันนี้คือ ที่เติมเงินเหรอใช่ไหมเออที่เติมเงินมั้งครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งอันนี้คือยศนะครับยศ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 คือยศว่า อันนี้ห้าร้อยโทอันนี้สามร้อยโทอันนี้หนึ่งร้อยห้าโทอันนี้ เก้าร้อยโทอันนี้ห้าสิบโทนะครับ ผมเสียดายผมไม่ได้เติม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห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  เอ่อ สำหรับคลิป เออเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าลืมกดไลค์ และกดติดตาม ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ